ยังอยู่ภูเก็ตแต่ว่าขยับไปที่อำเภอถลางหน่อยนะคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซคันหนึ่งคือเปลี่ยนเลนกระทันหันไปตัดหน้ากระบะก็เลยกลายเป็นภาพเหตุการณ์นี้นะคะ คือคนขี่ผู้หญิงน่ะ เนี่ยโดนชนตุ้มเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วตัวกระเด็นไปโดนกระบะคันที่เขาจอดรอจะกลับรถอยู่ คนขี่เป็นผู้หญิงอายุ ไม่มากเนี่ยนะคะ เจ็บสาหัสก็คือแน่นิ่งไปตรงนั้นเลยอ่ะ คือดูลักษณะจากมอเตอร์ไซค์แล้วเหมือนกับว่าออกมาจากทางฝั่งริม พุ่งตัดทางรถทางตรงทั้งหมดไปเลยเนี่ยนะออกมาจากเลนซ้ายสุด มุ่งไปไม่แน่ใจว่าจะกลับรถหรือเปล่าหรือยังไงนะคะแต่ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าจุดกลับรถหมู่บ้านการเคหะในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรที่ถลางภูเก็ตเนี่ยนะคะจุดเนี้ยอุบัติเหตุบ่อยมาก
ครับ
เออไม่รู้จะแก้ไขปัญหากันยังไงมีคนเจ็บคนตายจุดนี้นับไม่ถ้วนแล้วนะคะจะมีหนทางไหนในการช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้ได้ไหมแต่หลักๆแล้วผู้ใช้ทางก็คือต้องไม่ประมาทด้วยนะคะ
ครับ